สารคดีชุดย่ำสันดอย จากพรานอำลาไพร โดยสังคีตจันทนโพธ พรานยานัท อากาศที่ร้อนอบอ้าวในลำห้วยที่แห้งผากเหลือแต่เศษไม้ที่น้ำพัดพามาในฤดูฝนกองสุมกันเป็นแอ่งเป็นดอนแสงแดดแผดเผาจากดวงอาทิตย์ทำให้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งสลัดใบตามฤดูกาลดูโกรนเกรนมองได้ในระยะไกลบนภูเขาและสันดอยลูกแล้วลูกเล่า ควันจากไฟไหม้ป่าล่องลอยปกคลุมบดบังดวงอาทิตย์จนมัวซัวน้ำในกระติกที่แขวนติดเอวขอดก้นลำคอแห้งผากแทบจะเป็นผงหายใจเข้าหายใจออกไม่เป็นจังหวะจากโคน เศษละอองจากเกสรดอกไม้ในป่าสร้างตุ่มและผื่นคันให้อย่างมากมาย ปืนในมือที่ห้อยอยู่นั้นไม่รู้ว่าน้ำหนักของมันเพิ่มขึ้นได้อย่างไรหนักทั้งปืนสั้นที่เอวและปืนไรเฟิลที่มือเหงื่อไหลซึมทั่วทั้งตัวกล้ามเนื้อที่ก้นตะโพกและขาปวดเมื่อยเหมือนมันจะระเบิดออกมาเสียให้ได้ สิ่งเหล่านี้คือสภาพของป่าที่คนเป็นพรานทุกคนซึมซาบดีมันเป็นความสนุกสนานแต่พรานก็รักและหลงไหลเพราะมันเป็นเกมทารุณบันเทิงสาบส่งในเมื่อพรานจะหมดแรงไม่เจอสัตว์ เปียกทั้งฝนเหนียวเหนอะหนะเหม็นสาบตัวเองทั้งเหงื่อใครไม่เอาอีกแล้วเข็ดจนตายคราวนี้ใครอย่ามาชวน อันนี้เป็นความจริงผมเองก็เป็นและก็มีความรู้สึกเช่นนี้เหมือนกันแต่เปล่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่พร่ำบ่น กลับมาถึงบ้านได้หลับนอนพักผ่อนเต็มที่ไม่หิวโหยกำลังวังชาที่สูญเสียไปกลับคืนมาและก็เมื่อนั้นแหละวิญญาณป่าก็จะหวนกลับมากระตุ้นความรู้สึกในการผจญภัยให้กลับเข้าไปหามันอีกเป็นครั้งที่สองที่สามและก็อีกหลายๆครั้ง พรานยอมรับว่ามันเป็นสิ่งเสพติดซึ่งเรียกกันว่างอมแงมก็คงจะไม่เกินความจริงนัก คนที่เริ่มมีชีวิตเป็นพรานนอกเหนือไปจากฝีมือการยิงปืนแล้วการเข้าป่ามักจะพาเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปด้วยอีรุงตุงนางเกินความต้องการสร้างความอบอุ่นใจให้ในตอนแรกแต่พอนานๆไปสัมภาระเหล่านั้นกลับกลายเป็นการเพิ่มภาระลดความกระฉับกระเฉงและความคล่องตัวเป็นอย่างยิ่ง ในเมื่อสภาพความว่องไวปราดเปรียวเป็นสิ่งจำเป็นแก่พรานทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรานสมัครเล่นจากในเมืองพรานประเภทนี้รวมทั้งผมด้วยจัดอยู่ในพวกพรานผิวบางหรือพรานยาหม่องยาแก้ปวดหรือไม่ก็ประเภทสุขภาพท้องไส้ไม่ค่อยปกติ พรานยาหม่องเข้าป่ามักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงสัตว์เพราะกลิ่นของยาประเภทนี้ขจรกระจายไปไกลยิ่งนักกลิ่นของมันแผ่ซ่านไปทั่วหุบห้วยและขุนดอยสัตว์ป่าเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสเป็นเลิศ ก่อนในเมื่อยาหม่องทำให้สัตว์กระสากลิ่นแล้วสัตว์ที่ไหนมันจะออกมาให้ยิง กลิ่นชนิดนี้จะทำให้สัตว์เตลิดไปหมดเดินป่าก็เหนื่อยเปล่าๆสู้นอนอยู่กับบ้านกินของเก่าๆในครัวยังจะดีเสียกว่า การเข้าป่าเป็นพรานไพรพรานก็ควรที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอยู่ในเมืองเคยแต่โซดาและน้ำแข็งแต่อยู่ในป่านั้นน้ำในลำห้วยที่ใสแจ๋วและเย็นยะเยียบนั้นมันเป็นสวรรค์ของคนดอยและชาวบ้านป่า จริงอยู่การปรับตัวให้เข้ากับป่านั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงจนเกินไป ที่จะแยกแยะไม่ได้ ครับเข้าป่าอย่าหอบอะไรต่อมีอะไรไปมากมายแต่ทว่าเมื่อออกป่ามาจงหอบเอาทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะหอบได้ออกมาเพราะในป่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆและสบายใจความปราดเปรียวว่องไวในป่าเป็นสิ่งสำคัญมากเราเที่ยวป่าเรารักป่าแต่อย่าให้ป่ารักเราเพราะมาลาเรียไทฟอยด์ท้องเดินหรือภัยจากสัตว์ป่าที่สังหารพรานมามากต่อมากนับไม่หวาดไม่ไหว เรื่องน้ำกับการเดินป่าเป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ได้กระติกน้ำเป็นของสำคัญที่จะต้องติดตัวไม่ใช่ของเสพติดก็เหมือนของเสพติดเพราะความหิวและกระหายน้ำนั้นไม่ว่าคนหรือสัตว์ต่างก็ทนกันไม่ไหวทั้งนั้น เวลาเดินป่าน้ำที่เต็มกระติกคาดอยู่กับเข็มขัดผมเคยถึงกับปัสสาวะเหลืองแต่ไอ้ครั้นจะฝากลูกหาบหรือชาวบ้านป่าให้หิ้วไว้แทนเป็นการแบ่งเบาภาระ ไอ้ตอนที่คอแห้งผากน้ำลายเหนียวหนืดนั้นพอเอ่ยปากขอกินน้ำก็มักจะได้รับคำตอบจากคนที่ฝากถือหิ้วให้นั้นว่าน้ำหมดเสียแล้วทุกเที่ยวและทุกทีไป ไอ้คอแห้งหิวน้ำจนตาลายบางทีมันก็เสียมารยาทเอาง่ายๆเหมือนกัน สารพัดอย่างสำหรับพรานจากในเมืองสำหรับคอสุราก็ไม่พะวักพะวงอย่างอื่นนอกจากเหล้าและอุปกรณ์เช่นโซดาน้ำแข็ง พรานบางยี่ขันไม่ค่อยอาทรร้อนใจนัก แปลกแต่จริงก็คือคอเหล้ามักทำกับข้าวเก่งพรานประเภทนี้พักพวกได้พึ่งพาอาศัยฝากท้องฝากกระเพาะอาหารการกิน ก็มันจะเป็นประเภทแกล้มเหล้าเสียเป็นส่วนมาก พรานยิงก็หอบปืนและลูกปืนเท่าที่จะหอบไปได้ บางทีไม่พานพบอะไรก็หอบเอามายิงต้นไม้ยิงก้อนหินเล่นเป็นที่สนุกสนานเป็นการหาทางออกที่ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองอยู่สักหน่อย อีกประเภทหนึ่งก็คือมือปืนโรงแรมพวกนี้คิดอยู่อย่างเดียวคือการเข้าไปนอนในป่าฝีไม้ลายมือในทางล่าสัตว์ก็มีอยู่บ้างแต่นอนเป็นสิ่งที่ดีกว่าสิ่งอื่นพรานประเภทนี้ถุงทะเลของเขาจะลูกใหญ่ภายในบรรจุข้าวของสารพัด ความจริงแล้วก็ไม่ควรจะตำหนิเขาเพราะเขามาหาความสุขความพอใจในป่า พรานสมัครเล่นจากในเมืองเมื่ออยากจะสนุกในป่ากันสักครั้งก็ไม่ใช่ของง่ายเพราะทุกคนต่างมีอาชีพประจำด้วยกันทุกคนดังนั้นการที่นัดกันล่วงหน้านั้นความพร้อมเพรียงหรือพอดีนั้นจะหาไม่ได้เลยแต่ใครก็ตามถ้าลองว่าวิญญาณป่าได้เข้าสิงสู่แล้วยังไงยังไงมันก็อยู่ไม่ได้ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องหรือไม่จะหนาวเหน็บสักแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรานใหม่ที่เข้าป่าสัก 2-3 ครั้งนั้นจะหลงป่าอย่างงอมแงมไปเลยทีเดียว จะว่าไปป่าก็ชอบพรานสมัครเล่นที่ไม่คุ้นหน้ากันนัก เพราะเท่าที่สังเกตมาป่ามักจะลองของกับพรานประเภทนี้อยู่เสมอ พรานบุญส่งเป็นพรานมือใหม่แต่ก็ยังไม่ถึงกับถอดด้ามเพื่อนฝูงให้ฉายากันว่าบุญส่งตับป่น ไอ้ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเป็นพรานเสพติดกาแฟบุหรี่และที่ขาดไม่ได้ก็คือตับบดเป็นกระป๋องเล็กๆป้ายขนมปังครีมแครกเกอร์กาแฟร้อนๆสักถ้วยตบตูดด้วยบุหรี่สักมวนหนึ่งนั่นแหละคือรายการอาหารที่วิเศษสุดของคุณบุญส่ง ทุกครั้งที่เข้าป่าด้วยกันพรรคพวกได้กินด้วยกันทุกคนส่วนเรื่องกาแฟนั้นแน่นอนที่สุดบุญส่งถึงกับแขวนกาต้มน้ำอลูมิเนียมลูกเล็กติดเอวเป็นประจำถึงขั้นนี้แล้วไม่ว่าเสพติดก็เหลือทนละผู้เขียนก็เสพติดเหมือนกัน เพราะได้กินกาแฟดำร้อนๆในป่าจากน้ำร้อนกาลูกเล็กลูกนั้นเหมือนกัน เรื่องบุหรี่นั่นไม่ต้องพูดถึงละ 100% เลยเชียว พรานบุญส่งมีประวัติในการตระเวนป่าที่ไม่เลวนักเขาเคยยิงหมูป่าที่กำลังวิ่งขึ้นเขาด้วยปืนไรเฟิลหงายท้องตีลังกามาแล้วเขาชอบที่จะไปไหนมาไหนคนเดียวฝีมือเชิงปืนเป็นที่ยอมรับกันในระหว่างเพื่อนฝูงคนที่ยิงสัตว์ป่าที่แสนเปรียวขณะที่วิ่งได้นั้นจัดอยู่ในขั้นเซียนแต่เขาก็หวุดหวิดคุกตารางมาหลายครั้งเพราะไอ้สีแดงที่มองเห็นวาวๆในความมืดและแสงไฟนั้นเป็นกองไฟที่คุมอดแล้วยามเมื่อลมหนาวพัดโชยมา พรานบุญส่งก็กระหน่ำด้วยไรเฟิล3006กองขี้เถ้ากระจายก็มีเขาชอบบุกเดี่ยวช้างป่าบ้านห้วยน้ำดำไล่ตะเลิดก็ไม่รู้กี่ครั้งแต่เขาก็ไม่เข็ดก็อย่างว่าเลยครับวิญญาณป่ามันสิงสู่เสียแล้ว ผมยกย่องเขาให้เป็นพระเอกพรานยาเสพติดของผม จิ๊บพรานบุญส่งมุ่งฝ่าลมหนาวขึ้นสู่ปางเฟืองและปลายทางดอยหัวโท อากาศหนาวเย็นยะเยียบหนาวเสียจนถุงมือที่ใส่เกือบจะไม่มีความหมาย อากาศบนที่สูงทั้งหนาวทั้งเหน็บหนาวเสียจนต้องเอาหนังสือพิมพ์ทั้งฉบับปะยัดใส่หน้าอกไว้ รถจิ๊บไปถึงปางเฟยเมื่อเที่ยงคืนเศษพรานบุญส่งหักพวงมาลัยเลี้ยวขวาเข้าไปจอดตีนบันไดบ้านพรานสมสุนัข 3-4 ตัวอยู่ใต้ถุนบ้านเห่าส่งเสียงขรมมีเสียงตวาดจากบนบ้านก็เสียงเจ้าของบ้านนั่นเองดีเหมือนกันไม่เสียเวลาเรียกพรานสมและพรานบุญส่งรู้กันดีเพราะเที่ยวกันเกือบทุกอาทิตย์บุญส่งส่งเสียงทักทายสมไอ้บุญอยู่หรือเปล่า อยู่ คุณส่งจะเอาอะไรกับมันเหรอสมถามเปล่าจะชวนมันไปช่วยส่องไฟให้หน่อยเดี๋ยวจะไปตามมาให้ พรานสมตอบเสนอสนอง และแล้วในที่สุดจิ๊บคันนั้นก็มีสามพรานออกตระเวนส่องไฟจุดแรกก็คือขอบหนองเหนือผายาเท่าแล้วก็ซอยโรงโม่ กรมทางโม่หินใช้ทำทางบนถนนที่แสนจะขรุขระ พรานสมรับหน้าที่ส่องไฟพรานบุญส่งตับปนเป็นคนขับและเป็นคนยิงด้วยส่วนไอ้บูนติดรถไปเฉยๆเผื่อว่าเวลาได้สัตว์ก็จะตกภาระหน้าที่แบกหามและแล่เสร็จ คนเข้าป่าที่โรคป่ามันก่อกุมหัวใจแล้วนั้นไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนัก รถแล่นไปช้าๆพรานสมส่องไฟไปตลอดสองข้างทางระยะนั้นหมอกหนาวเริ่มลงจัดจนแสงไฟที่พุ่งไปนั้นเห็นเป็นละอองได้ชัด การส่องไฟยิงสัตว์ในฤดูหนาว ก็ในที่สูงบนภูเขาและดอยทางเหนือนั้น คนรับภาระส่องไฟจะเป็นคนตกอยู่ในฐานะลำบากกว่าคนอื่นสักหน่อยเพราะการยืนโต้ลมหนาวอันเย็นเฉียบนั้นไม่ใช่ของดีแน่ยิ่งอายุอานามมากๆด้วยดีไม่ดีผ่านตายเอาง่ายๆ จอดจอดจอดเสียงพรานส่องไฟบอกให้โชเฟอร์บุญส่งตับป่นหยุดกระทันหันรถจิ๊บอยู่ในทันทีเหมือนกันท่านผู้อ่านครับการขับรถส่องไฟนั้นคนขับไม่ใช่ว่าขับรถแล้วจะขับได้ทุกคนไปเสียเมื่อไหร่เพราะการที่ไฟส่องเจอตาสัตว์หรือตัวสัตว์อย่างกระทันหันในความเร็วที่รถวิ่งนั้นด้วยความตื่นเต้นและตื่นตระหนกพรานส่องไฟมักจะบอกให้หยุดทันทีทันใด ทีนี้หากเป็นพรานขับรถที่ยังไม่คุ้นกับคนส่องไฟดีก็จะเบรกรถทันทีตอนนี้แหละ 4-5 คนที่นั่งอยู่ตอนหลังซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ได้ลุกขึ้นดูว่าสัตว์อะไรก็เสถลาหัวทิ่มพรวดมาออยู่ตอนหน้าพรานส่องไฟซึ่งไม่ทันจะรู้ตัวว่าจะหยุดกันแค่นั้นก็แทบจะหกเขมรตีลังกาลงไปนอนอยู่หน้ากระโปรงรถจิ๊บแน่นอนสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือเสียงด่ากันให้พึม วันนั้นพรานบุญส่งหยุดได้นิ่มนวลอะไรสมพรานบุญส่งถาม นกปูติดเอาไหมพรานสมถาม ไหน พลางกวาดสายตาตามแสงไฟนั่นไงพรานสมพูดพลางส่องไฟเล็กน้อยบุญส่งต้องเพ่งสายตาฝ่าสายหมอกที่ลงหนักแต่แล้วแทนที่จะได้รับคำตอบให้ยิงกลับมีเสียงด่าสอดแทรกขึ้นมาชิบหายสมเอ้ยเดี๋ยวตารางเท่านั้นเองไปไม่ยิงบุญส่งด่าด้วยความขบขันและโมโหนิดๆทุกคนประหลาดใจรวมทั้งไอ้บูนซึ่งนกเกาะบนราวไม้ขอนแอนอกให้หน้ายิงออกจะตาย ยิงเข้าไปยังไงไอ้บูนนกมันเกาะประตูเข้าที่ทำการหน่วยป่าไม้แล้วที่พักป่าไม้ก็อยู่ข้างหลังเอาไรเฟิลยิงแรงทะลุทะลวงลูกปืนผ่านตัวนกเข้าไปในบ้านคนนอนอยู่ที่นั่นเดี๋ยวก็ตารางกันแค่นั้นเอง ทั้งสองคนไม่ตอบเพราะความจริงก็เป็นเช่นนั้นแต่หมอกมันหนาจัดบดบังบ้านเสียสิ้น ครับพรานบางคนมาบอกว่าชอบเข้าป่าหาประสบการณ์แทนที่จะได้จากป่ากลับดันไปได้สิ่งที่ไม่ปรารถนาในคุกเป็นนักเรียนที่เปลี่ยนคณะอย่างไม่ตั้งใจมีเสมอ รถผ่านป่าละเมาะที่มีหญ้าคาขึ้นเพียงเข่าบ้างล้มราบลงเพราะขณะที่ลมหนาวพัดจัดนั้นผืนแผ่นดินก็เริ่มแห้งแล้งแสงไฟที่ส่องกราดไปมานั้นไปได้ไกลแต่คืนนั้นหมอกลงจัดมันมัวสัวสิ้นดีไม่เจออะไรเลย เมื่อตี 3เศษพรานสมัครเล่นก็จอดรถพักผ่อนแน่นอนที่สุดก็คือกาแฟอุ่นๆสักคนละถ้วยช่วยตาแจ้งไปได้แยะแต่กาแฟถ้วยของไอ้บูนซึ่งนั่งหลับๆตื่นๆจนหัวโขกกับปืนก็หลายครั้งคงจะตาแจ้งไปอีกถึง8 ชั่วโมงเมื่อพรานบุญส่งเอายาขยันที่พวกขับรถบรรทุกนิยมกินกันเมื่อตอนที่มันง่วงและก็เป็นเช่นนั้นจริงไม่กี่นาทีให้หลังเสียงไอ้บุญซึ่งเงียบไปตอนแรกก็ชักจะพูดมากขึ้น พรานบุญส่งก็แก้ง่วงเหมือนกันแต่ไม่ใช่ยาม้าแต่เป็นยานัดครับยานัดยี่ห้อเก่าตราด็อกเตอร์แฮส มาเป่าซ้ายขวาตาแจ้งพิลึกพรานบุญส่งเป็นคนสูบบุหรี่จัดจัดเสียจนที่บ้านต้องขอร้องห้ามแกบังคับหากไม่ฟังกันก็จะห้ามเข้าป่าเอาปืนไปขายเอาเงินมาซื้อนมผงตราอะไรก็ได้มาให้ลูกกินพรานบุญส่งก็ยอมเพราะไม่มีทางเลี่ยงแต่ถ้าว่าขอผ่อนปรนจากบุหรี่มาเป็นยานัดซึ่งผู้ปกครองก็ยอมถึงจะเป็นยาเสพติดเหมือนกันแต่ก็คนละประเภท ไอ้ที่จริงมันก็ผีตัวเดียวกันนั่นแหละครับทั้งโสดและก็โสบ เมื่อพักผ่อนกันเพียงพอแล้วคณะพรานก็ออกเดินทางต่อเพราะเมื่อยิงสัตว์ตอนหัวค่ำไม่ได้บางทีตอนใกล้แจ้งก็อาจจะมีหวังใครๆก็คิดอย่างนั้น และก็เช่นนั้นจิ๊บคันนั้นก็ควบปุเลงปุเลงไปตามทางเล็กๆแคบๆในป่ายิ่งใกล้สว่างหมอกยิ่งลงหนาขึ้นหนาที่จนมองอะไรแทบไม่เห็นพรานบุญส่งเริ่มมีความอยากจะกลับที่พักไปนอนเอาแรงเสียจะดีกว่าแต่ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะไอ้บูลและพรานสมโดนกาแฟมหาภัยเข้าไป8 ชั่วโมงข้างหน้าเหมือนไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเหมือนไม่ใช่เวลากลางคืนที่จะหลับจะนอน จอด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 เสียงให้หยุดรถจากพรานสมนกอีกละมั้งพรานบุญส่งบ่นพึมพำในใจในความมืดสลัวของสายหมอกนั้นมีสีแดงอมส้มวาวเรืองแน่นอนพรานที่คร่ำวอดอยู่ในป่าบอกได้ทันทีว่านั่นคือตาอีเก้งบุญส่งเปลี่ยนเกียร์ว่างควักปืนไรเฟิลจากมือไอ้บูนพลางกวาดสายตาไปที่ที่พรานสมส่องไฟไปเจอจริงดังกล่าวในช่วงของนาทีทองนั้นเมื่อดับเครื่องยนต์รถจิ๊บเพื่อหนีการสั่นสะเทือนแล้วเสียง3006ก็ตวาดขับไล่ความเงียบในทันทีเปลวไฟวาบที่ปากลำกล้องปืนดวงตาคู่นั้นวูบหายไปทันทีระยะเพียง20 เมตรแค่นี้เชื่อขนมเจ๊กกินก็ได้ พอสิ้นเสียงปืนไอ้บุญก็โจรลงจากรถพรวดเดียวไปยังที่ที่เข้าใจว่าเหยื่อถูกลูกปืนนั้นคืออีแก้ง แต่แล้วชั่วอึดใจเดียวไอ้บุญก็วิ่งกลับมาที่รถจิ๊บหน้าตาเหรอหราพลางพูดปากคอสั่นท่ามกลางความฉงนสนเท่ของพรานบุญส่งและพรานสมอะไรกันวะเก้งเหรอพรานสมถามไปไปชิบหายแล้วไอ้บุญละล่ำละลักพลางโดดพรวดพราดขึ้นมาทางท้ายรถพอขึ้นมายืนรถจิ๊บก็แปรสภาพเป็นจรวดทันที ครับมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นเพราะไอ้ตาแดงๆที่ไรเฟิลซัดตูมเข้าไปนั้นมันเป็นกองไฟที่มอดแล้วมีแต่ขี้เถ้าซึ่งภายในยังระอุอยู่เมื่อลมหนาวพัดโชยมาแต่ละครั้งไฟที่กำลังจะมอดอยู่ก็ลุกขึ้นวูบวูบวาบวาบเหมือนตาสัตว์ต้องไฟแล้วยิ่งมีหมอกหนาวลงมาเข้าอีกพรานก็พรานเถอะ แต่ที่ไอ้บูนโวยวายนั้นเพราะไฟกองนั้นมีชาวบ้านซึ่งมาตัดไม้ทำแคร่ไม้ไผ่ยกพื้นสูงสักศอกเศษนอนห่มผ้าคลุมโปงอยู่แล้วก็ก่อกองไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นกระสุนไรเฟิลนัดนั้นผ่านเข้าไปในกองไฟอย่างเหมาะเหม็งกองไฟกระจายขี้เถ้าฟุ้งถ่านซึ่งมอดไหม้ไม่หมดกระเด็นขึ้นไปอยู่บนผ้าห่มไหม้ทะลุไปหลายรูคนที่นอนคลุมโปงอยู่ตระหนกตกใจลุกขึ้นสลัดผ้าห่มเพ่นพรวดพราดวิ่งป่าราบตกใจเสียจนร้องไม่ออกวิ่งเสียตับแทบแตกตายวิ่งทั้งคนถูกยิงและก็คนยิงเมื่อความลับถูกไขออกโดยไอ้บูนก็สั่นไปตามๆกันพรานบุญส่งถอนใจยาวเฮือกใหญ่เมื่อไอ้บูนยืนยันว่าเห็นเจ้าของผ้าห่มวิ่งป่าราบไปต่อหน้าต่อตา ขยับเสื้อแจ็คเก็ตฟีนตัวใหญ่รุ่มร่ามซิปยังกระเชือกมัดควายมือล้วงไปในกระเป๋าเสื้อเอายานัดมานัด2 ครั้งเพื่อระงับความตื่นเต้น ไม่มีใครคุยกันถึงเรื่องอับอายขายหน้าอันนี้อีกสาบานต่อหน้าซึ่งกันและกันว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันจนวันตายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นั้นสุดยอดของความลับอายเขานะเพื่อน เมื่อผิดหวังในตอนกลางคืนไม่ได้อะไรเลยจะกลับบ้านมือเปล่าหรือก็สุดวิสัยดังนั้นสามเกลอจึงตัดสินใจตีเหล่าไล่ราวสัตว์ในลำห้วยตอนกลางวันเพื่อชดเชยกันไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องเอาอย่างหนึ่ง ดังนั้นในตอน 10 โมงเช้าสามสหายและชาวบ้านอีก 4-5 คนก็สวมชีวิตพรานตีเกราะเคาะไม้ไล่สัตว์จากลำห้วยให้เตลิดขึ้นยอดเขาซึ่งพรานบุญส่งพรานสมและชาวบ้านอีกคนเป็นสามส่วนไอ้บูนเป็นลูกเหล่าพรานบุญส่งได้ทำเลที่เข้าใจว่าเหมาะที่สุดคือโคนต้นไม้แดงใหญ่บนสันดอยเนื่องจากปืนไรเฟิลเมื่อคืนทำพิษเอาเกือบจะต้องเข้าคุกเข้าตารางกันมาแล้วจึงเปลี่ยนเอาไรเฟิลให้กับชาวบ้านคนหนึ่งที่ขึ้นไปดักยิงสัตว์ตะเลิดและตัวเองก็เอาลูกซองเดี่ยวซาเวตมาแทนกระสุน SG 9 เม็ดเกือบครึ่งกล่องเทใส่กระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตฟิล เสียงลูกเหล่าส่งเสียงเอตโรอยู่ในหุบห้วยข้างล่างพรานบุญส่งบิดหางปลาหักลำกล้องตรวจสอบกระสุนอีกครั้งเพื่อความแน่ใจเมื่อเสียงลูกเหล่าใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเสียงไม้ไผ่หักโพละในระยะห่างไม่ถึง20 เมตรพรานบุญส่งสะดุ้งเล็กน้อยเพราะเสียงเช่นนั้นแสดงว่าต้องมีสัตว์หนีจากลำห้วยขึ้นมาหาทางปืนแล้วปืนถูกปลดเซฟห้ามไกปืนทันทีแล้วค่อยๆยืดตัวขึ้นเพื่อจะได้เห็นสัตว์ได้ชัดเจนแต่ป่าในตอนนี้ยังรกทึบอยู่เล็กน้อยเกือบ10 เมตรที่สัตว์เคราะห์ร้ายโผล่ออกมานั้นพรานบุญส่งถึงกับตกตะลึงมันไม่ใช่เก้งกวางหรือหมูที่จะเถือกันได้แต่มันเป็นหมูป่าที่เขี้ยวของมันขาวคล้ำยาวยื่นออกมาเกือบ3 นิ้วมันเป็นช่วงเดียวกันกับที่พรานบุญส่งลุกพรวดพราดหมูมันก็มองเห็นพรานเปิดก้มหัวงดชาร์จทันที มันเสียเปรียบกันตรงที่หมูอยู่ต่ำกว่าดังนั้นการวิ่งขึ้นที่สูงความเร็วจึงถูกเร่งขึ้นไม่ไหวถึงจะปราดเปรียวสักแค่ไหนก็ไม่เร็วไปกว่าความเร็วของกระสุนปืนอย่างมั่นใจนิ้วชี้จากไกลกระดิกนิดนึงเสียงเปรี้ยงก็ดังเกิดก้องไปทั่วหุบห้วยและขุนดอยหมูสัตว์ที่ดุร้ายทรุดลงไปทันทีระยะของมันใกล้มากใกล้เสียจนเม็ดตะกั่ว9 เม็ดนั้นยังไม่ทันบานแรงปะทะทำให้มันเสผงะล้มลงเห็นได้ชัดว่ากระสุนกระทบโคนใบหูอย่างจังแต่สัตว์ป่าธาตุของความทรหดมีเหลือหลาย หมูโว้ยหมูอยู่แล้วโว้ยพรานบุญส่งตะโกนลั่นด้วยความดีใจแต่ในช่วงของความลิงโลดนั่นเองหมูป่าผู้เคราะห์ร้ายถลันลุกโพรดพราดขึ้นมาทันทีคราวนี้มีฟังเสียงมันพุ่งเข้าหาผู้ลอบสังหารมันอย่างยอมตายพรานบุญส่งตกใจอย่างสุดขีดหักลำกล้องปืนโดยที่ตาเพ่งมองสัตว์ที่กระหายเลือดเพราะแค้นมือล้วงควานหากระสุนปืนลูกซองเบอร์12ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตฟีนไม่ยากนักเพราะตาเตรียมไว้ก่อนแล้วยัดลูกปืนใส่รังเพลิงปืนพร้อมยิง หมูวิ่งใกล้จะถึงตัวไม่ถึง6 ฟุตก่อนที่ไกปืนจะถูกลั่นอีกครั้งหนึ่งหมูป่าเขี้ยวยาวก็สิ้นกำลังหน้าไถดินเขี้ยวของมันครูดดินเป็นรอยยาวเหมือนจานไถปากลำกล้องปืนวาดตามลงแนวต่ำพรานบุญส่งถอนหายใจที่วินาทีสยองขวัญผ่านพ้นไปแต่แล้วก็ต้องใจหายวาบอีกครั้งเพราะในลำกล้องปืนมีเสียงดังคลอกคลอกดังจากโคนปืนรังเพลิงไปทางปากลำกล้อง เฮ้ยอะไรกันวะบุญส่งพึมพำออกมาอย่างสุดจะสนเท่ ลูกปืนหลุดออกมาจากปากลำกล้องโดยไม่ได้ลั่นไกอะไรกันนี่ดีว่าหมูตายเสียก่อนมิฉะนั้นช่องแคบที่โคนขาคงเวอะวะเกิดโศกนาฏกรรมกันแน่นอนพรานใหญ่ก้มลงไปเก็บลูกปืนเฮงสวยลูกนั้นมาดูพลางระเบิดหัวเราะออกมาเสียงดังก้องป่า ท่านผู้อ่านที่รักมันเป็นขวดยานัดหมอมีที่พรานบุญส่งเสพติดนั่นแหละเรื่องนี้ปิดกันให้แซดพูดทีไรได้หัวเราะน้ำหูน้ำตาเล็ดทุกที